เฮ้ย รอบนี้ Synology เข้ามาจริงจังมาก สามารถเปลี่ยนกล้องทุกตัวเนี่ยให้มันเป็นระบบ เอ ไอ ได้ทั้งหมดนะครับ search หารูปภาพได้ง่ายมากยิ่งขึ้น speed ความเร็วโหดกว่าเดิม search แค่เนี้ยมันก็จะมีวิดีโอที่ติดรู้สึกเป็นไฮไลท์มากที่สุด ชอบมากที่สุด ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Synology นะครับ และผมต้องบอกเลยว่า Synology เนี่ยเป็นผู้นำทางด้าน nas หลาย ๆ อย่างนะแล้วก็ตัว nas เนี่ยในยุคนี้เราไม่ได้เอาไว้บันทึกข้อมูลหรือเก็บจัดเก็บข้อมูลอย่างเดียวแล้ว เราสามารถมาทำอย่างเช่น video surveillance ได้นะครับ ก็คือเป็นเครื่องจัดเก็บวิดีโอ ซึ่งในบ้านผมเนี่ยใช้งานอยู่แล้วผมเชื่อได้ว่าหลาย ๆ คนน่ะน่าจะมีปัญหาตรงที่เวลาที่เราอยากจะมาย้อนดูวิดีโออะไรต่าง ๆ เนี้ยเราจะต้องมานั่งค่อย ๆ นั่งดูนั่งดูนั่งหาใช่ไหมแต่รอบนี้ครับปีนี้คือปีของ เอ ไอ ทาง Synology เนี่ยมีการ build ในส่วนของตัว เอ ไอ เข้ามาในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ Surveillance ด้วยนะครับ อย่างเช่น ตอนเนี้ยมันจะมีการบันทึกจัดเก็บข้อมูลอะไรต่างๆ everything แล้ว ถ้าสมมติผมรู้สึกว่าผมจำได้มี Tesla Model สาม สีแดงเข้ามาในบ้านเราแล้วเราอยากจะรู้ว่าเขาเข้ามาตอนไหนนาทีที่เท่าไหร่เราจำเวลาไม่ได้ เราไม่จำเป็นที่ต้องไปนั่ง search ให้ปวดหัว เพราะว่าเราสามารถใช้ฟังก์ชันในการ search แบบ เอ ไอ ได้เลยนะครับ อย่างเช่น ผมต้องการหา Tesla Model สาม นะครับเนี่ย Tesla Model สาม สีแดงอ่ะอันนี้มีคน search ทิ้งไว้แล้วนะครับ Tesla Model สาม สีแดง search แค่เนี้ยมันก็จะมีวิดีโอที่ติดรุ่นรถคันนี้แล้วก็สีนี้ที่ขึ้นมานะครับ คือไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสีแดงเท่านั้นนะ คือเราอยากจะ search เป็น Tesla Model สาม อย่างเดียวก็ได้ มีเข้ามาภายในบ้าน มีใครขับ Tesla Model สามเข้ามาภายในบ้านไหมเนี่ย search เจอนะครับ หรือสมมติว่าเฮ้ยมีคนถือปืนเข้ามาในบ้านหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบ้านเราถูกโจรกรรมหรือว่ามีแบบรอยกระสุนปืนอยู่ในบ้านเงี้ย เราก็สามารถ search ได้นะครับ person อย่างเงี้ยอ่ะมี person holding a gun นะครับ มีใครจับปืนหรือถือปืนหรือเปล่า search ปุ๊บเขาก็จะไปดึงไฟล์วิดีโอต่างๆมานะครับ อย่างเช่นตัวนี้ มีไฟล์วิดีโอที่เนี่ย คือไม่ได้เห็นปืนเต็มนะครับ แต่ว่ามันตรวจจับได้ คือสามารถค้นหาเป็นแบบ object ได้ ไม่จำเป็นต้องจำว่ามันเป็นเวลากี่โมงเนี่ยมีคนแอบเอาปืนเข้ามาอะไรเงี้ย ใช้ในส่วนของตัว เอ ไอ ในการ search ได้ ซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันดีมาก เพราะลองลองนึกภาพดูเวลาที่เราติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในบ้านเงี้ย แล้วสมมติผมมีกล้องที่หน้าบ้าน แล้วอยู่ดีๆแมวในบ้านผมออกบ้านไปใช่ไหมแล้วผมหาแมวไม่เจอ เรา search เลยครับ white cat orange cat อย่างเงี้ย ตัว surveillance เขาก็ทำการค้นหานะว่ามีไฟล์ไหนบ้างที่ถ่ายติดแมวสีนี้สีนี้แทนที่เมื่อก่อนเราจะต้องมานั่งค่อยๆเลื่อนค่อยๆหาว่าเฮ้ยมันมีเดินผ่านประตูตรงนี้มีขยับหรือเปล่า มันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากๆ แล้วในปีนี้ทาง Synology อ่ะมีการอัปเกรดฟังก์ชันเยอะมากนะครับ ปกติเราใช้ nas พวกนี้ในการบันทึกข้อมูลต่างๆ ใช่ไหมปีนี้เขามีตัว nas รุ่นพิเศษนะครับที่ทำเพื่อ Surveillance โดยเฉพาะกล้องตัวไหนก็แล้วแต่ที่มันมี เอ ไอ หรือว่าเป็นกล้องที่ไม่มี เอ ไอ ไม่ใช่แบรนด์ Synology เนี่ยสามารถใช้ nas ตัวนี้แล้วก็เพิ่ม add ฟังก์ชันตัว เอ ไอ เข้าไปได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ และนี่คือตัว ดี วี เอ Series ตัวใหม่ของทาง Synology นะครับที่เขาบอกว่าแค่ใช้เจ้ากล่องตัวนี้ครับสามารถเปลี่ยนกล้องทุกตัวเนี่ยให้มันเป็นระบบ เอ ไอ ได้ทั้งหมดนะครับไม่จำเป็นที่แบบว่าจะต้องเป็นกล้อง Synology ที่จะต้องมี เอ ไอ อยู่ในหัว เราสามารถใช้กล้องยี่ห้ออะไรก็ได้ ขอแค่สามารถมันมี ONVIF สามารถ add เข้าไปได้นะครับเขาสามารถทำให้มันเป็น เอ ไอ detect ได้ทั้งหมด อย่างเช่น ตอนนี้เขามีการ detect เซนเซอร์ป้ายทะเบียนนะครับเนี่ยเพื่อให้มันเปิดเข้าใช้งานได้นะครับหรือแม้แต่กระทั่ง Smoke Detect อย่างตอนนี้เขาก็จะมีตรวจสอบนะครับว่าเรามีกล้องกล้องหนึ่งเนี่ยมีควันขึ้นมานะครับหรือถ้าใครบอกว่าในประเทศไทยมันมีเรื่องของ พี ดี พี เอ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ต้องการถ่ายให้ติดแต่ว่าต้องให้เห็นบรรยากาศ ถ้าคนไม่ได้เยอะมันก็จะมองเห็นมากกว่านี้ อันนี้ก็จะมีการเซ็นเซอร์แบบ real time ได้นะครับหรือจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ เราอยากจะตีกรอบอะไรต่างๆเนี้ยเราสามารถปรับตั้งค่าได้หมด ข้อดีก็คือมันเป็นความยืดหยุ่นมาก ๆ ที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กล้องของทาง Synology หรือจะเป็นต้องแบบไปอัปเกรดระบบลองนึกว่า เฮ้ย เรามีโรงงานอยู่แล้ว เรามีกล้องอยู่ร้อย สองร้อย สามร้อย ตัวที่มันเป็นกล้อง ไอ พี Camera เงี้ยครับ เราจะอยากใช้ฟังก์ชันที่เป็น เอ ไอ เราจะต้องไปซื้อกล้องทุกตัวเปลี่ยนทิ้งทั้งหมด เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนกล้องแล้ว เราเปลี่ยนตัวเครื่อง เอ็น วี อาร์ ตัวเดียวนะครับ ให้มันเป็นตัว ดี วี เอ เจ็ดพันสี่ร้อย ตัวนี้เพื่อให้ทำการประมวลผล เอ ไอ แทนได้ ซึ่งตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าฟีเจอร์ เอ ไอ ต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับรุ่น ดี วี เอ ที่เราใช้งานอยู่ด้วยนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นตัว ดี วี เอ เจ็ดพันสี่ร้อย ก็จะใช้ฟีเจอร์ เอ ไอ ได้เยอะ แต่ถ้าสมมติเป็นรุ่นที่เล็กลงไปอย่างเช่น ดี วี เอ หนึ่งหกสองสอง ก็อาจจะใช้ได้ไม่เยอะเท่าครับ เอาจริงๆเนี่ยเจ๋งแล้วผมรู้สึกว่ามันยืดหยุ่นต่อการใช้งานมากๆ ถามว่ามันทำอะไรได้อีกไหม เอาจริงๆ มันสามารถทำได้ถึงขั้นแบบสมมติมีพื้นที่ก่อสร้าง พื้นที่ตรงนี้เขาต้องบังคับใส่อุปกรณ์ safety เพื่อที่จะเข้าไปทำงานใช่ไหม ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใส่อุปกรณ์ safety เนี่ยห้ามเข้าทำงานโดยปกติเราจะต้องเป็นมนุษย์ หรือว่ายามรปภอะไรต่างๆเนี่ยในการตักเตือนว่าเฮ้ยคุณจะต้องใส่ก่อน ไม่งั้นเราจะไม่เข้า รอบนี้สามารถใช้กล้องแล้วก็ใช้ เอ ไอ เนี่ยในการตรวจสอบได้เขามีโชว์ตรงนั้นด้วยครับ จอตัวนี้นะครับเปรียบเสมือนกับว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตนะครับ แล้วเขาก็จะมีบอกไว้ว่าจะต้องใส่หมวกและใส่เสื้อ safety ประตูนี้ถึงจะเปิดให้เข้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองดูนะครับ ตอนนี้เขาจะมีกล้องตัว บี ซี ห้าร้อย อยู่ แล้วก็มีการบันทึก record ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะลองใส่หมวก ปึ๊บ ตอนนี้เราใส่หมวกเรียบร้อยแล้วนะครับ ประตูยังไม่เปิดเพราะว่ายังแต่งไม่ครบชุดนะครับ เราจะลองใส่เสื้อ safety ตัวนี้ครับ นี่ ตอนนี้detect เสื้อเสร็จเรียบร้อย ประตูเปิดแล้วนะครับ สามารถผ่านได้ ถ้าสมมติถอดหมวกออก เราก็ไม่สามารถเข้าได้ เนี่ย อันนี้ก็คือเพิ่มความ safety ใส่เข้าไปปั๊บ ให้ดูอีกหนึ่งรอบ ผ่านแล้ว ใช้ เอ ไอ ในการ detect ได้เลย นอกเหนือจากในเรื่องของตัวกล้องวงจรปิดนะครับ เรามาในเรื่องของข้อมูลกันบ้างดีกว่า เพราะว่าคนที่ใช้พวก nas หรือว่าระบบอะไรพวกนี้ต้องการการ backup ที่แบบได้ยั่งยืนที่สุดใช่ไหมเดี๋ยวนี้การที่แบบโดนเจาะระบบหรือว่าโดนแฮกเกอร์อะไรต่างๆเข้ามา เขาก็เริ่มรู้แล้วว่า ถ้าสมมติเขาไปแฮกระบบแล้วก็ทำการ encrypt ในส่วนของตัว Data อะไรต่างๆ ไปเนี่ย สุดท้ายถ้าสมมติเจ้าของเซิร์ฟหรือเจ้าของบริษัทเนี่ยเขามีตัวไฟล์ backup เขาก็ไม่แคร์ใช่ไหมคุณอยากจะบล็อกบล็อกไป คุณอยากจะแฮกแฮกไป เราแค่ format Windows ทิ้ง แล้วเราก็ลง Windows ใหม่แล้วก็ดึงไฟล์ backup กลับมาเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ ทีนี้แฮกเกอร์เขาเลยเริ่มรู้แล้ว เขาก็เลยจะทำการ encrypt หรือว่าทำให้ตัวไฟล์ backup เนี่ยมันไม่สามารถโหลดกลับมาได้ โดยปกติวิธีการป้องกันเขาก็ใช้โปรแกรมพวก Veeam อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับในการ Backup Data ทั้งหมดเลย ทีเนี้ยการใช้ตัว Veeam เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆนะครับ อารมณ์คือคุณต้องมีคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์คุณจะต้องมีฮาร์ดดิสก์คุณจะต้องมี ค่าลิขสิทธิ์ license ตัวซอฟต์แวร์ Veeam อีกค่อนข้างเยอะมากนะครับ Synology เขาก็เลยออกในส่วนของตัวเครื่องที่เป็น Active Protect Application ขึ้นมานะครับ ก็คือใช้พวกตัวเนี้ยในการสำรองข้อมูลได้ แล้วตัวไฟล์ Backup ต่างๆเนี่ยมันจะเปรียบเสมือนกับ ซี ดี แล้วกันอ่ะเวลาที่เรา write ซี ดี เข้าไปเนี่ยมันจะไม่สามารถ edit ข้อมูลได้ถูกต้องไหมเวลาที่เราแบบไปมหาลัยเงี้ยอาจารย์ยังชอบแบบว่าให้ทำการ write ใส่ ซี ดี เพราะว่า ซี ดี เนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ไฟล์ Backup ต่อไปนี้เขาก็จะทำเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือมีไฟล์ขึ้นมา ไม่สามารถแก้ไขไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งสิ้น ยกเว้นเปิดอ่านเท่านั้น มันก็เลยทำให้ข้อมูลที่เรามีทำการ backup เนี่ยมันปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นที่ปกป้องป้องกันการโจมตีของ Cyber Security ได้ดีมากยิ่งขึ้น แถมตัวนี้นะครับเขาสามารถเปิดปิดระบบการ backup ได้ด้วยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันตรงนี้ และนี่ครับคือฟังก์ชัน Air Gap นะครับถามว่ามันคืออะไรโดยปกติเนี่ยถ้าสมมุติเรามีเครื่องเครื่องหนึ่งที่ไว้ทำงาน backup เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมเพราะว่าเวลาเรา backup เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เปล่าประโยชน์แล้ว และเวลาสมมติว่าเรา backup หกโมงเช้าเสร็จตอน สิบ โมง เวลาที่เหลือตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง ห้า โมงเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาที่ทำให้ attack หรือว่าโจมตีได้ มันก็มีความเสี่ยงนะครับ ทีนี้เขาก็เลยทำฟังก์ชัน Air Gap ขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัวฟังก์ชัน Air Gap เนี่ยก็คือเราสามารถเซตได้เลยนะครับว่าเราจะให้อนุญาตเปิดทำการ backup ได้แค่ช่วงเวลาใด เช่น ผมต้องการให้ backup แค่ช่วง แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงนะครับ ถ้านอก schedule ตัวนี้ให้ทำการสั่ง shutdown เครื่องไปเลย ก็สามารถทำได้ เราสามารถ setting ตรงนี้ครับ นี่ ก็คือไม่ยอมรับ connection ใดๆทั้งสิ้นในช่วงนอกเวลาที่เราตั้งค่านะครับ หรือจะเป็นแบบ deactive ก็คือเหมือนกับถอดการ network ทิ้งไปเลย ถอดสายแลนทิ้งไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถตั้งได้ หรือแม้แต่กระทั่ง shutdown เซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าเกิด backup จนถึงช่วงเวลาเที่ยงเสร็จปุ๊บ ถ้าไม่ได้มีการใช้งานให้สั่ง shutdown ไปเลย แล้วก็รอเปิดคอมใหม่หรือว่าเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ตอนกลับมาช่วงแปดโมงเช้าที่เรา setting เอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าดีมาก เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ออนไลน์เนี่ย หมายความว่าจะไม่มีทางแฮ็กได้นั่นเองนะครับ เออ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นสำหรับการ backup การ protect ข้อมูลนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยใช้ฟีเจอร์ฟังก์ชันตัวที่มันเป็นเหมือนกับไฟล์ document ไฟล์ Word ไฟล์ Excel อะไรต่างๆ แต่ว่าอันเนี้ยรันอยู่ใน nas ใช่ไหมรอบนี้เนี่ยเขามีการ build ในส่วนของตัว เอ ไอ เข้ามาช่วยการจัดการนะครับ อย่างเช่น สมมติผมต้องการทำไฟล์สักไฟล์หนึ่งเนี้ยเราสามารถเปิดในส่วนของตัว เอ ไอ ด้านข้างนะครับในการช่วย search ในการช่วยจัดการข้อมูลในการช่วยเขียนเนี่ยสามารถทำได้นะครับ หรือจะทำ Presentation โดยการใช้ เอ ไอ เนี่ยเราก็สามารถสั่งการได้แล้วผ่านในส่วนของตัวระบบ nas เลย แต่ที่เจ๋งอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบมากก็คือในเรื่องของการประชุมโดยปกติเนี่ยเวลาที่เรามีการคุยมีการประชุม call conference ต่างๆ ใช่ไหมบางคนน่ะบอกว่าข้อมูลในองค์กรมันมีความลับเยอะมาก เราไม่อยากไปใช้พวก Microsoft Teams หรืออะไรต่างๆ เราอยากจะใช้เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ในบริษัทเลย แล้วการที่ส่งไฟล์ส่งข้อมูลอะไรต่างๆเนี้ยมันก็จะอยู่แค่ในตัวเครื่อง nas หรือว่าในตัวเซิร์ฟเวอร์ภายในบริษัทของเราเนี่ยอันเนี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนกับอุ่นใจปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แต่ รอบนี้ทาง Synology อ่ะเขามีการ merge ในส่วนของตัว เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับ มันทำให้การประชุมเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นคือ หนึ่ง เลยช่วยแปลภาษาได้นะครับ Live Translate นะครับผมตรงเนี้ย Live Transcription นะครับก็คือทำในส่วนของตัวสคริปต์หรือว่าตัว ซี ซี เนี่ยขึ้นมาในการแปลภาษาได้อ่ะอย่างสมมติผมประชุมกันเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเงี้ยเราก็สามารถทำให้มันมี ซี ซี มาได้ นึกนึกภาพง่ายๆครับ สมัยนี้เวลาที่เราดู YouTube เนี่ยเราก็จะมีการเปิด ซี ซี หรือว่าเปิดในส่วนของตัวซับขึ้นมาได้ใช่ไหมเราดูคอนเทนต์ต่างประเทศ พอเปิดซับปุ๊บซับจะเป็นภาษาอังกฤษ แต่เราแปลไม่ออกเนี้ยเราก็สามารถกดเลือกแปลภาษาในส่วนของตัวซับแบบเรียลไทม์ได้ให้มันกลายเป็นภาษาไทย เวลาในการประชุมมันก็จะสามารถประชุมกับคนต่างชาติได้รู้สึกแบบง่ายขึ้น เราอ่านได้แบบเรียลไทม์เลย แล้วก็ข้อดีอย่างที่ สอง เราสามารถประชุมเสร็จปุ๊บเนี่ยให้มันแปลงให้มันเป็นไฟล์ Word ออกมาให้เห็นข้อมูลได้ หรือถ้าบอกว่าโอ้แปลงออกมาปุ๊บมันก็ยังยุ่งยากอยู่ เราจะต้องมานั่งอ่านเยอะกดให้มันสรุปการประชุมได้เลยภายในนั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำออกมาแล้วจบ และนอกเหนือจากในส่วนตรงนี้เอาจริงๆ ปีที่แล้วเคยมีโชว์ไปแล้วแหละก็จะเป็นในเรื่องของการส่งอีเมลนะครับใช้ เอ ไอ ในการช่วยเขียนนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ก็จะมี Synology Mail Plus ตัวนี้นะครับ หรือว่าพวก Calendar ต่างๆ เพื่อช่วยให้มันลิงก์ให้มันแจ้งเตือนพวกนี้มีทั้งหมดเลย แล้วถามว่าเขาจะใช้ เอ ไอ อะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถ add เอ พี ไอ ของตัว เอ ไอ ต่างๆ ได้นะครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการใช้ Open เอ ไอ หรือว่า Google เอ ไอ อะไรต่างๆ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้เซตได้นะครับเนี่ยแล้วเราก็มาใส่ในส่วนของตัว เอ พี ไอ key นะครับ ตัวนี้ก็เลือกเอาเลยเนี่ยอย่างตอนนี้เขามีโชว์ก็คือจะเป็นตัว จี พี ที นะครับเข้ามาเชื่อมโยงในส่วนของตัวระบบ nas อันนี้ผมก็ถือว่า มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ คือพอมันเป็น เอ ไอ แบบสาธารณะ Open เงี้ย ข้อมูลมันอาจจะหลุดรั่วไหลไปได้ แต่พอมาเป็นในรูปแบบนี้เนี่ย มันก็จะอยู่ในแค่เซิร์ฟเวอร์ของเรา ข้อมูลมันจะไม่รั่วไหล เอาจริง ๆ เลย มันมีความเจ๋งมากกว่านั้นก็คือ เราสามารถให้ในส่วนของตัว Synology เนี่ยเซ็นเซอร์ข้อมูลก่อน แล้วค่อยส่งไปยัง เอ ไอ แล้วพอ เอ ไอ ทำการคลิปอะไรต่างๆ เสร็จ ข้อมูลพวกนั้นค่อยนำกลับมาแสดงได้ อย่างเช่นตรงนี้ครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เราสามารถเซตได้นะว่าก่อนที่จะส่งข้อมูลไปยัง เอ ไอ อะไรต่างๆ พวกนี้เรา add เสร็จใช่ไหมเราสามารถเซต permission ได้ว่า user คนนี้ให้ใช้ เอ ไอ ตัวนี้ user คนนี้ห้ามใช้นะครับ เราสามารถเลือกตั้งค่าได้ทั้งหมด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือข้อมูลบางอย่างที่เราไม่ต้องการส่งให้ เอ ไอ นะครับ นั่นก็คือผมพูดง่ายๆเลยเนาะ email address เราไม่อยากให้ เอ ไอ รู้ เราสามารถเซ็นเซอร์ email address ก่อนส่งมาให้ เอ ไอ ประมวลผลได้นะครับ หรืออย่างเช่นเลขบัตรเครดิต อ่า นี่เขาก็จะมี อยู่ตรงไหนนะ เลขบัตรเครดิต credit card number นะครับ crypto wallet เราไม่ต้องการให้ เอ ไอ เอาไปเรียนรู้นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของตัว ไอ พี address แวต number นะครับผม หรือจะเป็นในส่วนของตัวหมายเลขโทรศัพท์ อันนี้เราสามารถเซ็นเซอร์ข้อมูลพวกนี้ทั้งหมดไปก่อน แล้วก็ส่งให้พวก Gemini ให้พวกอ่า ChatGPT ทำการสรุปข้อมูลมาต่างๆทั้งหมด แล้วพอส่งกลับมาปุ๊บข้อมูลตรงนี้ก็มาเปิดเผย อันนี้ทำให้แบบเรามั่นใจได้เลยว่าข้อมูลเหล่านี้ เอ ไอ ไม่รู้แต่ให้ เอ ไอ ช่วยทำงานได้ เฮ้ย อันนี้ผมว่ามันเจ๋งมาก เมื่อกี้เรื่องยากๆ เรื่องลึกๆ อาจจะดูไกลตัวเรามาดูของ Simple กันบ้างนะครับ ตัวนี้คือเจ้าตัว B Station ผมเคยมีรีวิวไปแล้ว มันเหมือนอารมณ์ฮาร์ดดิสก์ส่วนตัวหรือว่า external hard disk ที่มันมีความฉลาดมากกว่า external hard disk อย่างเดียวนะครับ มันคือเจ้าตัว B Station จะบอกว่า nas ก็ไม่ใช่ จะบอกว่า external hard disk ก็ไม่เชิงนะครับ แต่รอบนี้เขามีการอัปเกรดฟังก์ชันมานะครับ อย่างที่แรกเลยก็คือก่อนหน้าเขาจะมีความจุเดียวคือสี่เทราไบต์ในปีนี้อัปเกรดมาเป็นแปดเทราไบต์นะครับ แล้วก็อย่างที่ สอง อันนี้คือฟังก์ชันที่ผมเชื่อได้ว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะชอบมากก็คือ มันมีกล้องวงจรปิด Synology ตัวนี้ใช่ไหมครับ โดยปกติเนี่ยเราก็จะใช้พวกกล้อง ไอ พี Camera อะไรต่างๆเนี่ยตั้งเอาไว้ที่บ้าน แล้วเราจะต้องเสียบ Memory นึกออกป่ะอย่างตัวนี้ก็มีช่องใส่ Memory Card อะไรต่างๆ ถ้าเกิดโจรเห็นกล้องโจรถอดกล้องออกไปปุ๊บ Memory Card ตัวนี้เอาไปทุบทำลายเจ้าของบ้านเนี่ยก็ไม่สามารถย้อนดูได้แล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกล้องแบรนด์ยี่ห้ออื่นนะสมมติอย่างอย่างแบรนด์ Xiaomi เงี้ยเราใช้อยู่ปุ๊บ เราอยากจะให้มันบันทึก on cloud เราจะต้องเสียรายเดือนเดือนละ ร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาท สองร้อย กว่าบาท และลองคิดดูว่าถ้าภายในบ้านของเราอ่ะมีกล้องทั้งหมด สิบ ตัว เราก็ต้องจ่ายเดือนเป็นพันบาท สองพัน สามพัน นะครับ มันแพงมาก ๆ รอบนี้เขาเลยอัปเกรดฟังก์ชันในส่วนของตัว B Station ตัวนี้ให้ทำการ Record ไฟล์วิดีโอพวกนี้เข้าที่ Memory Card และก็กลับมาที่ตัว B Station ได้ด้วย อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก คือแทนที่เราจะซื้อแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้มันเป็นแบบอ่ะมีหนึ่งฮาร์ดดิสก์ใช้งานได้หลากหลายเครื่อง แล้วพื้นที่ว่างเปล่ามันเหลือเยอะมาก เราก็ซื้อกล้องของทาง Synology อ่ะมาบันทึกได้ แล้ววิธีการ setup อ่ะมันง่าย หลายคนน่าจะเคยเห็นแล้ว นิ่งๆๆๆจบ ไม่ต้องมานั่งกรอง ไอ พี ไม่ต้องมานั่งเซต วี แลน ไม่ต้องมานั่งเซต on วิป อะไรต่างๆ ซื้อกล้อง Synology มีตัว B Station ลิงก์เข้าแล้วก็กด add ในระบบสามารถบันทึกผ่านในส่วนของตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็ถือว่าสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะตรงนี้อาจจะเป็นเหมือนกับการใช้งานแบบส่วนรวมภายในบ้านเนาะมันจะมีในเรื่องของตัว external เอส เอส ดี อีกหนึ่งตัว อันนี้คือเจ้าตัว B Drive นะครับ B Drive หลายคนเคยเห็นผมรีวิวไปแล้วแหละว่าเจ้าตัว B Drive มันก็เหมือนกับ เอส เอส ดี external แต่ข้อดีของเขาเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ที่สามารถตั้งรหัสได้ และก็สามารถเก็บข้อมูล backup อะไรต่างๆ ได้ รอบนี้เขาอัปเกรดหนึ่งอย่างก็คือ เอ ไอ ในการ Search รูปภาพครับ ในตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าซอฟต์แวร์ตัว B Drive ใช่ไหมเราก็สามารถ control จัดการดูพวกความจุอะไรต่างๆ ได้นะครับ เลือกการ backup ว่าเราอยากจะ backup คอมพิวเตอร์ sync ไฟล์ไหน เอส เอส ดี external อะไรต่างๆ อันนี้มีฟังก์ชันเหมือนเดิม แต่ในปีนี้เขาอัปเกรดฟังก์ชันอย่างหนึ่งก็คือใส่ในส่วนของตัวฟังก์ชันของ Deep Search เข้ามานะครับ Deep Search ตัวนี้มันจะทำให้เวลาเราค้นหาข้อมูลหรือว่าค้นหารูปภาพอะไรต่างๆเนี่ยได้รวดเร็วแล้วฉลาดมากกว่าเดิม ปีที่แล้วเขาบอกว่ามัน search ได้แบบนี้ แต่พอไปใช้งานจริงอ่ะมันยัง search ได้ดูไม่ค่อยฉลาด แต่ปีนี้มัน search ได้ฉลาดมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นเนี่ยมีคำสั่งไว้ snow in Japan this year ก็คือหารูปภาพที่มันอยู่ในญี่ปุ่นที่มันมีหิมะ ในปีนี้ก็คือหาแค่ของปีนี้เท่านั้นบางครั้งเวลาเราแบบอาจจะจำได้เฮ้ยเราเคยไปญี่ปุ่นตอนปีนี้ เราเคยไปญี่ปุ่นตอนปีที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เราอยากได้ภาพที่มันเป็นหิมะ มันสามารถทำการ search หารูปภาพได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเอออันนี้ก็เรียกว่าถ้าใครมีตัว B Drive อยู่เร็วๆนี้จะได้รับการอัปเกรดนะครับเอาจริงๆแล้วไอ้พวกฟังก์ชัน เอ ไอ ที่เมื่อกี้ผมพาไปดูตอนที่มันเป็นแบบอ่าพวกไฟล์ Word อ่าเชื่อมต่อ เอ ไอ อะไรเข้ามาพวกนี้ถ้าใครใช้พวก nas ของทาง Synology อยู่แล้วไม่ได้รุ่นเก่าจนเกินไปเนี่ยเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีอัปเกรดมาให้ใช้งานแน่นอนครับอ่ะและในสุดท้ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Disk Station หรือว่าตัว nas ที่หลายๆคนเคยเห็นของทาง Synology แล้วก็ใช้งานกันเนี่ยแหละครับ โดยในปีนี้นะครับเขาจะอัปเกรดกลายเป็นรุ่น ยี่สิบห้า ก็คือปี ยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับถามว่ารอบนี้มันมีอัปเกรดอะไรนอกจากให้ ซี พี ยู เร็วขึ้นนะครับอย่างแรกเลยในส่วนของตัวพอร์ต LAN ถ้ารุ่นก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นแบบหนึ่งกิกทั้งหมดนะครับ รอบนี้กลายเป็น สองจุดห้า กิกแทนแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานต่างๆเนี่ย เอาจริงๆก็ยังคงคล้ายเดิมทั้งหมด เพิ่มความเร็วมากยิ่งขึ้น เพิ่มความเร็วในการเชื่อมต่อมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในปีปีนี้เอาจริงๆ เท่าที่ผมได้ลองสอบถามข้อมูลของทาง Synology มาก็คือ ถ้าคุณอยากจะใช้ nas ของทาง Synology Synology แนะนำว่าให้ใช้ฮาร์ดดิสก์ของทาง Synology จะดีที่สุด ราคาไม่ได้สูงกว่าท้องตลาดแล้ว เฮ้ยทำไมต้องใช้ดิสก์ของ Synology ล่ะ ข้อดีอย่างที่หนึ่งอันนี้ที่ผมเพิ่งรู้นะ ถ้าคุณรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่หลายๆคนเชื่อว่ายังไม่รู้ก็คือ ถ้าคุณใช้ดิสก์ของ Synology กับ nas ของ Synology เวลาที่ฮาร์ดดิสก์มันใกล้จะพังอ่ะ มันจะมีnoti แจ้งเตือนขึ้นมาว่า เฮ้ย ตอนนี้โอกาสรอดของคุณอ่ะเหลือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ โอกาสรอดของคุณเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เริ่มเจอ bad sector แล้วนะ คุณควรต้องเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ได้แล้วนะ ถ้าคุณใช้ฮาร์ดดิสก์ของ Synology บวกกับ nas Synology อ่ะ มันจะมีnoti เด้งแจ้งเตือนขึ้นมา ผมเชื่อได้ว่าคนที่ใช้ nas พวกนี้อยากจะรู้มากกว่าว่าอีกนานแค่ไหนฮาร์ดดิสก์จะพังดีกว่าแบบฮาร์ดดิสก์พังแล้ว แล้วเราจะต้องมาปวดหัวหาการกู้ข้อมูล อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เรียกว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็ถามว่าทำไมทาง Synology เนี่ยถึงทำระบบนี้ขึ้นมานะครับ อย่างแรกเลยฮาร์ดดิสก์แต่ละตัวจากทาง Synology เนี่ยจะมีการทดสอบมากกว่า เจ็ดพัน ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้แน่ใจนะครับว่ามันน่าเชื่อถือนะครับ แถมตัวฮาร์ดดิสก์ที่ผ่านการทดสอบเนี่ยสามารถลดปัญหาดิสก์ที่มันแบบเกิดปัญหาต่างๆเนี่ยได้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ลดในเรื่องของปัญหาพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลได้ถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็น pain point สำหรับ third party ที่อาจจะดีไซน์หรือปรับเฟิร์มแวร์ทำให้มันแบบไม่ match กันนะถ้าสมมุติคุณใช้ฮาร์ดดิสก์ยี่ห้ออื่นเวลามีเฟิร์มแวร์อัปเดตคุณจะต้องถอดฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ไปอัปเดตที่คอมพิวเตอร์แล้วก็กลับมาใส่ที่เครื่อง Synology มันอาจจะเกิดปัญหาได้ แต่ถ้าสมมติคุณใช้ฮาร์ดดิสก์ของทาง Synology เนี่ยเราสามารถกดอัพเฟิร์มแวร์ผ่านตัวเครื่อง nas ได้ทำให้มันมีความปลอดภัยมากกว่า แล้วก็เพิ่มความน่าเชื่อถือมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น Synology เขาก็ยังไม่ได้ปิดบังโอกาสนะครับ ยังสามารถใช้ฮาร์ดดิสก์ใน compatible list ได้ พวกในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ เอาจริงๆก็มีอัปเกรดขึ้นมาอย่างที่ผมพาไปดูแหละ มี เอ ไอ มากยิ่งขึ้นทำเป็นตัวบันทึกกล้องวงจรปิดได้นะครับ ก็ประมาณนี้เอาจริงๆ ทาง Synology ยังมี Product แบบหลากหลายเยอะมาก อาจจะดูไกลตัวผมขอพาดูแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มเล็กน้อยแล้วกัน เพราะว่าสายคนที่ติดตามผมอาจจะไม่ได้ไปลึกขนาดนั้นเนาะก็อย่างตัวนี้ เอส เอส ดี Enterprise Grade นะครับผมตัวนี้เป็นการเชื่อมต่อแบบใหม่แล้ว เมื่อก่อนเราจะเคยเห็นพอร์ต ยู สอง ตอนนี้มาถึง ยู สาม แล้วนะครับ speed ความเร็วโหดกว่าเดิม และดูความจุ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ กิกนะครับนี่ก็จะมีมาด้วยแล้วก็ทางฝั่งนู้นคือทาง Synology เหมือนจะเริ่มทำตัวเองเป็นเซิร์ฟเวอร์จริงจังแล้วนะครับ ก็จะมีเป็นแบบ Rack Tower กันขนาดนี้เลยนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว้าวก็คือ โดยปกติเราจะเคยเห็นใช่ไหมพวกที่มันเป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆเนี้ยเราจะมี power supply สอง ตัวที่มันสามารถ hot swap ตัวใดตัวหนึ่งเสียอีกตัวหนึ่งทำงานได้ รอบนี้ครับเห็นไอตัว พี เอ เอส เจ็ดพันเจ็ดร้อยไหมตัวนั้นอ่ะเจ๋งกว่าก็คือมี สอง ซี พี ยู สมมติ ซี พี ยู ตัวหนึ่งเสีย ซี พี ยู อีกตัวหนึ่งทำงานต่อได้ แล้วเราก็สามารถสลับในการใช้งานได้ อันเนี้ยมีแบบเยอะแยะมากมายหลากหลาย ใครที่ทำพวก Data Center พวกเนี้ยน่าจะพอรู้กันนะครับว่า เฮ้ย รอบนี้ Synology เข้ามาจริงจังมาก ก็ประมาณนี้ละกัน เอาเป็นว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะมีรีวิว nas ตัวใหม่ของทาง Synology จะมีฟังก์ชันอะไรเด็ดอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวแบบเจาะลึกให้นะครับ แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่ผมรู้สึกเป็นไฮไลท์มากที่สุด ชอบมากที่สุดคือกล่องบันทึกกล้องวงจรปิดที่ทำให้กล้องทุกตัวเป็น เอ ไอ ได้ แล้วก็ฟังก์ชันในการ search ที่ใช้ เอ ไอ ในการ search หาวิดีโอได้ อันนี้ถือว่าเจ๋งที่สุดแล้วในปีนี้ที่ผมรู้สึกว้าวแล้วก็ประทับใจมากๆ ก็เอาเป็นว่าบูธ Synology จะมีอยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมีบูธไหนอีกรอติดตามชมกันได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ